ออกจากโรงพยาบาลโชว์เต้นเรือแจว ทิมพิธาหน้าตาสดชื่น ร่วมงานมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จากกรณีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พร้อมกับกองกิจการนักศึกษาและธรรมศาสตร์ จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกับเพื่อนใหม่ ที ยู แปดเก้า ภายใต้กิจกรรม Feel Your Uni Life โดยกิจกรรมจัดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม ที่มธ.ศูนย์รังสิต โดยจะมีแขกพิเศษคือทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ศิษย์เก่าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมธ.มาร่วมแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆกับเพื่อนใหม่ด้วยนั้น ล่าสุดโลกออนไลน์ได้โพสต์คลิปที่นายพิธาร่วมกิจกรรมแจวเรือ ท่ามกลางเสียงกรี๊ดของน้องๆนักศึกษา พร้อมเขียนแคปชั่นระบุว่าแจวเรือจะไปสภา ขอเชิญพิธาลุกขึ้นมาแจว ปฐมนิเทศธรรมศาสตร์ กองสันทนาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขณะที่นายพิธาโพสต์อินสตาแกรมระบุว่ากลับยานแม่ต้อนรับเพื่อนใหม่